รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร้อยอาชีพพลิกฝันวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดลำพูนครับเมือง slow life เงียบสงบ ผมเองนะครับก็ได้มาเจอที่ที่หนึ่งนะครับเป็นที่พักผ่อนพักกายแล้วก็พักใจครับ แล้วก็ได้มาเจอเจ้าของนะครับโอ้โหน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยครับผมก็ได้รู้เรื่องราวมาว่าพี่ใหม่เนี่ยเขาเป็นอดีต organizer นะครับที่ย้ายถิ่นฐานจากเมืองใหญ่มาอยู่ลำพูนครับเปิดกิจการที่มีชื่อว่า PickBaan Hostel ครับ
สนับสนุนโดย
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
พักซอฟใจ อร่อยกับไข่ตุ๋นซีพี ลองเลย
ทุกคนครับและตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับกับ PickBaan Hostel เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับตามผมมาเลยไปเลย พี่ไม้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า hello น้องเจิ้น
อีโอ้ยสวัสดีครับ <laughs> โหพี่ใหม่
เป็นไงบ้างสวัสดีจ้าเมื่อคืนเป็นไงบ้าง ไม่ได้เจอกัน
หลับสบายมากครับแล้วก็ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยกับปิ๊กบ้านโฮสเทลวันนี้อ๋อได้ข่าวว่ามีบ้านไก่ม่วนที่ลำพูนด้วย
อืม ค่ะ อืมอืมอืมห้ากิโลจากนี่จ้ะ
จริงๆผมตั้งใจจะมาพักที่นี่เลยเพราะว่ามันสวยมากๆ
อืม เยี่ยม อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันรู้สึกถึงบรรยากาศความเป็นลำพูนเลยนะ
อืม อืมอืม
เขาเรียกว่าเป็นอนุรักษ์นิยมเหมือนกันตั้งแต่แบบสมัยก่อนเนาะแล้วก็มาปรับเป็นแบบว่าในสมัยปัจ่จุบันให้คนได้ชมกันนะครับ
อืมอืม ใช ใช่ครับ
คอนเซปต์ของที่
อืม
PickBaan Hostel นี้เป็นยังไงบ้างครับ
อืมอืม ก็คือจากชื่อปิ๊กบ้านนะคะมันก็เหมือนกับการกลับบ้านนะคะเออ
ครับ ครับผม
น้องเติ้ลอยู่เชียงรายใช่ไหม
ใช่ปิ๊กบ้าน
สไตล์บ้านแบบนี้ต้องเคยเห็นอยู่แล้ว
เคยเห็นครับแล้วก็ชอบด้วย
อ่านั่นแหละค่ะใช่ก็คือเหมือนได้กลับมาอยู่บ้านนะคะเหมือนได้กลับมาอยู่กับคุณยายคุณย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออพี่ก็เลยใช้ชื่อว่าปิ๊กบ้านแต่เป็นบ้านไม้
ครับผม อืม
แบบไม้เดิมๆเลยค่ะ
ดั้งเดิมเลยที่เราเห็นอย่างนี้คือดั้งเดิมเลยใช่ไหม
ดั้งเดิม ใช่ใช่ใช่แล้วก็พี่ก็แค่มา renovate แล้วก็
ครับ
ตกแต่งภายในใหม่อะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศอะไรต่างๆนี่ก็คือเน้นให้มันเหมือนกลับมาอยู่กับครอบครัวกลับมาอยู่กับปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่จริงๆต้องบอกเลยว่ายิ่งแบบ มีจักรยานอ่ะคือจักรยานแบบสามารถให้ยืมได้อย่างเงี้ยผมเนี่ยปั่นไปโอ้โหไปเที่ยวดูเมืองมาแล้วกลับเข้ามาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยกลับบ้านจริงๆเลยอ่ะ
อืมอืมอืม ยืมได้ สนุกเนาะ อืม
ได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยครับเป็นที่ที่แบบบริการดีถึงขั้นว่าแบบคนที่รีวิวในแบบในเว็บไซต์เนี่ยโหดันขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยอันอันดับแบบต้นๆเลย
อืม อืม ค่ะ อื ม ๆ ค่ะก็คือพี่อะชอบเดินทาง
ครับผม
เวลาพี่ไปเที่ยว พี่ก็ชอบคุยกับคนท้องถิ่น
ครับ
ก็คือไอ้ตรงเนี้ยค่ะ คือขวัญ คือหัวใจของมัน ก็คือว่าพี่ก็เอาตัวเองเหมือน เหมือนเป็นนักท่องเที่ยวอะค่ะ ว่ามาถึงปุ๊บต้องเจออะไรบ้าง
ครับผม
อย่างเงี้ยค่ะอยากเจออะไรบ้าง
ครับผม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็พยายาม service นักท่องเที่ยวทุกคนที่มาบ้านเราอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล insight
ครับ
อา บรรยากาศการพูดคุย อาหารที่ทาน
ครับผม
บรรยากาศในการอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำให้มัน
ครับ
ให้รู้สึกเหมือนเรา เราไปเที่ยวเอง แล้วเราเจอแบบไหนเราต้องทำแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งการชี้เป้าท่อง ที่ท่องเที่ยวอะค่ะ พี่ก็ไม่ได้แบบเปิดกูเกิลเนาะ แล้วก็แบบทุกคนอ่านได้หมด
อ่า
อะไรเงี้ย แต่ว่าบางทีจะไม่รู้อะค่ะว่า
อืม
เอ๊ะ คน local หรือคนพื้นที่เนี่ยเขากินอะไรกัน ทำอะไรกัน อะไรเงี้ย พี่ก็จะพยายามชี้เป้าให้มันลึกกว่าที่ search Google เจอ อะไรเงี้ย
การชี้เป้าก็คือเป็นการแบบสมมุติว่ามีลูกค้ามาพักที่โฮสเทลนี้เราสามารถเข้าไปถึงตัวเขาแล้วบอกกล่าวใช่ไหมครับว่าแบบว่าเฮ้ยเราควรไปตรงนี้สิเราเรามีตรงนี้มีความแบบ
อืม ใช่
local ที่แท้จริงเลยที่แบบว่าคนอื่น
ใช่
search Google มันก็ขึ้นตามรีวิวที่แบบใครๆไปกันหมดแล้วเดิมๆใช่ไหม
อืม ๆ ๆร้านเดิม ๆอืม ๆ ๆใช่ค่ะใช่
อ๋อนี่คือเทคนิคแล้วก็เป็นเสน่ห์ของที่นี่ PickBaan ที่นี่เหรอค่รับ
เทคนิค ใชๆแล้วก็เรื่องอาหารเช้าค่ะ คือพี่เป็นคนชอบทาน
ครับผม
แล้วก็เราก็ไม่อยากไป ไปเจออาหารเช้าแบบเดิม ๆสมมุติที่นี่เนี่ยถ้าเกิดอยู่
ครับ
สาม คืนเนี่ยต้องกินข้าวไม่ซ้ำเลย
เฮ้ย
อา
หู
<chuckles> ต้องกินต้อง
จริงเหรอ
ต้องไม่ซ้ำเลยค่ะ เพราะว่าพี่รู้สึกว่ามา เราเวลาเราไปเที่ยวอะ เราก็ไม่อยาก
เออ
กิ อา กินเดิม ๆ เหมือนเดิมทุกวันเราก็เบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อยากแบบได้อะไรใหม่
ครับผม ครับผม
ๆ บ้าง อะไรเงี้ย เหมือนอยู่บ้านอะ
เป็นการเป็นการเหมือนใส่ใจเป็นพิเศษมากกว่าโอ้ใส่ใจมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน
ใส่ใจมาก ใช่ ๆใช่ ค่ะ
เรื่องความสะอาดเรื่องที่พักเรื่องบรรยากาศต่างๆ
ใช่
เมื่อกี้ได้ยินพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมถ้าสมมุติคนที่มาที่นี่เนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับแบบเกริ่นแบบเบาๆหน่อยเดี๋ยวเราจะไปฟังกันในเบรกหน้า
ค่ะ อือๆ คือบ้านเราเนี่ยมันอยู่ มันอยู่เป็น location ที่นับว่าถือว่าดีมากค่ะ เพราะอยู่กลางใจเมือง
ครับ ครับ
เป็นเขตเมืองเก่า
อืม
แล้วก็สามารถจะเดินเที่ยวเล่นได้ เพราะว่าจริง
อ๋อ
ๆ เดินง่ายมากในเมืองนี้นะคะ แล้วก็บางคนชอบขี่จักรยานก็ขี่จักรยานได้
อืม
ก็จะแบบ เอ่อ หนึ่งเลยคือขี่จักรยานเที่ยวในเมือง
ครับผม ครับผม
ค่ะ สอง ก็คือพี่ก็ชี้เป้า ต ตรงหน้าปากซอยเราเนี่ยค่ะร้านกาแฟเพียบ
ครับผม บอกว่ามีร้านกาแฟมีคาเฟ่มีอะไรอย่างนี้เลย
เป็นเพื่อนบ้านเพียบอืม นั่งแฮงเอาต์ กันทั้งวันเลย อย่างเงี้ย ได้เลย อย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วอย่างแล้วอย่าง PickBaan Hostel อย่างเงี้ยครับคืออย่างน้อยนี่คือบอกคร่าวๆได้ไหมครับว่าถ้าเกิดคนที่เข้ามานี่มีห้องพักแบบเยอะรองรับได้แค่ไหนหรือว่าแบบว่า
อืม อืมห้องพักไม่เยอะ
อ่า
คือพี่ก็ ด ด้วยความเป็น ที่มันเป็นบ้านไม้อะค่ะ ก็จะไม่เยอะ
ครับผม ครับ
ก็ เอ่อ อย่างบ้านหลังเนี้ยค่ะ ก็จะมีแค่ สอง ห้องนอน
อืม
สองห้องนอน หนึ่ง ห้องอาบน้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามารถมาได้กี่คนได้ประมาณ
อันเนี้ยรับได้ สี่ คน
รับได้สี่คนอ๋อ
รับได้สี่ คน บางบ้านเนี้ยจะเป็นบ้านที่คนชอบจะแบบเหมาอยู่กันเป็นครอบครัวอา
เหมาเลยอืม
แล้วก็บ้านข้างในอีกหลังหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าเป็นห้องพักอยู่ สี่ ห้อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยจะมีเป็นเตียง dorm แต่พอตอนช่วงโควิดน่ะค่ะ
อืม
ก็เลยยกเลิกการเป็น dorm ไป ที่มันต้องแชร์ห้องกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วพูดถึงบ้านไก่ม่วนบ้างที่นู่นมันก็คือคล้ายๆกับที่นี่ไหมฮะคนละคอนเซปต์เลยเหรอครับโอ้โห
ค่ะ อ๋อ คนละคอนเซปต์กัน คนคนละกลุ่มเป้าหมายอะไรเงี้ยค่ะเอ่ออันเนี้ยสำหรับทุกใครก็ได้ที่แบบไม่ไม่มีรถก็มาได้เพราะว่าอันเนี้ยง่ายมาก
ครับผม ไม่มีรถมาได้ด้วยเหรอ
ลงรถไฟลงรถลง
อ๋อมีรถไฟมาด้วยใกล้เลยอ๋อ
ปากซอยเออลงปากทางปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะก็เดินเข้าซอยมาถึงบ้านได้เลยอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องมีรถก็ได้อันนี้เนาะแล้วก็แล้วก็มีจักรยานให้ให้เที่ยวเล่นได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหง่ายจริงๆ อืม ครับ ครับ
ส่วนบ้านไก่ม่วนเนี่ยจะเป็นเป็นกลุ่มที่ต้องมีรถนิดนึงเพราะเป็นบ้านสวนอันนั้นก็คือแบบฝังตัวในสวนเลย
อ๋อ อีกคอนเซปต์อีกคอนเซปต์หนึ่งเลย
เออไม่ไปไหนเลยฝังตัวในสวนอะไรเงี้ย
ในสวนก็จะแบบมีต้นไม้แบบแน่นๆเยอะๆหน่อยนะ
ใช่ใช่พี่ปลูกกุหลาบที่นั่นเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก่อนที่จะมาทำเป็นเอ่อ PickBaan Hostel เนี่ยพี่ใหม่มีอาชีพเป็น organizer มาด้วย
อ๋อใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือพี่ใหม่ไม่ได้เป็นคนลำพูนด้วย
อืม
อ่าถ้าท่านผู้ชมอยากรู้นะครับว่าที่มาเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปชมเบรกหน้ากันครับผม
สนับสนุนโดย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
พักซอฟใจ อร่อยกับไข่ตุ๋นซีพี ลองเลย
ครับผมและในเบรกนี้นะครับพี่ใหม่เมื่อเบรกที่แล้วเราได้เกริ่นไว้แล้วว่าพี่ใหม่เนี่ยเป็นทั้ง organizer มาก่อนที่สำคัญคือไม่ใช่คนลำพูนด้วยมีที่มายังไงครับพี่ใหม่
อืม ก็คือตอนนั้นช่วงทำงานที่กรุงเทพอะค่ะแล้วมันป่วยเยอะคือเริ่มน่าจะจากจากความเครียดหรืออะไรทำนองนี้แหละแล้วเริ่มป่วยก็เริ่มรู้สึกว่าหาที่เกษียณของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ไปหลายที่นะหลายจังหวัดเลยอะค่ะพยายามหาทำเล
ครับ อืม ครับผม ครับ อ๋อก็คือแบบว่าเราไปแบบพักผ่อนหลายๆที่แล้วดูที่แบบว่ามีความรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราอะไรเงี้ยแล้วทำไมถึงเป็นลำพูนนะฮะ
ใช่ใช่ เหมาะกับเราอะไรกับเราเออเออแล้ว พอมาเจอลำพูนนะคะคือแบบเมืองน่ารักมากตอนมานะเหมือนน่ารักมากมากเงียบๆแล้วก็เรียบร้อยอะค่ะแล้วก็กระจุ่มกระจิ๋มไปหมดเลยแล้วก็แล้วมันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากเชียงใหม่อะค่ะแล้วแล้วพี่ก็รู้สึกว่าถ้าพี่จะเกษียณนะคะพี่ก็อยากอยู่ในที่ที่แบบว่าคือไม่ต้องต่อสู้มากแล้วอะไรเงี้ยค่ะอยู่ได้แต่ไม่ต้องต่อสู้มากอะไรเงี้ยพี่ก็เลยอืมลำพูนน่าจะเหมาะกับเราด้วยบรรยากาศต่างๆด้วยความความน่ารักของเมืองความที่คนก็เป็นคนน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็เลยโอเคเลือกลงลำพูน
อืม ครับ ครับ <laughs> ครับผม อืม
มันก็ไปแบบไปตามทุกอย่างที่คนเขาชอบกันนะคะทะเลภูเขาก็ไปมาทุกที่อย่างเงี้ยค่ะก็แบบอืมก็สุดท้ายก็ลงที่ลำพูน
อีสาน จริงๆที่นี่ผมมาถึงก็สัมผัสได้นะกับเหมือนที่พี่ใหม่รู้สึกอะเออว่าแบบได้กลับมาบ้านจริงๆอะ
อืม อืม อืม
ไม่รู้นะด้วยความที่ผมอะอาจจะเป็นแบบว่าเออคนที่เคยแบบมีก็คือมีบ้านยายอยู่เชียงรายด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือบรรยากาศมันแบบมันได้จริงๆอะครับอย่างที่บอกไปครับพี่ใหม่มีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยแล้วเวลาที่เรามาเปิดโฮสเทลอะไรอย่างเงี้ยครับมีการเชื่อมโยงหรือว่ากับแหล่งชุมชนที่เขาอยู่เอ่อ
อืม อืม อืม
รอบๆนี้ยังไงบ้างครับผม
ก็คือเบื้องต้นนะคะเนื่องจากเป็นเมืองเก่า
ครับ
แล้วก็แถวๆในชุมชนนะคะส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุเราก็ต้องไปเช็คข้อมูลนะคะว่ามันมีกิจกรรมผู้สูงอายุตรงไหนบ้างที่เขาทำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างใกล้ๆบ้านเนี่ยก็จะมีมีบ้านที่อยู่ตรงข้ามศาลเจ้าแม่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
แกก็จะสอนเรื่องของการทำโคมบูชาเจ้าแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำโคม อันนี้คือเป็นแบบโคมแบบไหน คือโคม โคมที่เราเข้าใจอาจจะเป็นโคมแบบที่จุดไฟแล้วลอยอันนี้ด้วยไม่ใช่
อืมไม่ใช่เป็นโคมที่แบบเขาโคมถวายอะค่ะ
<laughs> โคมถวายอ๋อ
อ่าโคมถวายคือ คือจะเป็นโคมที่แขวนอย่างเงี้ยค่ะอ่าอ่าประมาณอย่างนั้นนะคะก็ก็จะแนะนำไปหรือแกจะสอนตัดตุงหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำไปบ้านข้างๆอืม
ครับผม อืม ครับ อันนี้คือแบบเป็นจุดเชื่อมโยงที่ทำให้เป็น นอก นอกเหนือจากนี้มีกิจกรรมอะไรอีกไหมครับ
อืม พาไปเที่ยวเนี่ยเคยตอนนั้นน่ะเคยทำอยู่ค่ะแล้วก็พอตอนช่วงโควิดไปเนี่ยก็ก็ซาซาไปแต่ว่าก็มีนะถ้ามีบางคนที่เขามาแล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยอยากแบบอยากมีคนพาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเพื่อนบ้านพี่เอ่อที่เป็นเป็นบ้านปันอาลีค่ะที่เขาทำเรื่องงานคราฟต์เนี่ยเขาก็จะสามารถแนะนำที่เที่ยวหรือจะไปเดินเล่นพาไปวัดหรืออะไรเงี้ยก็ได้เพราะแถวนี้คือเป็นเรื่องของวัด
ครับ ครับผม ทำไมพี่ พี่ใหม่ถึงเลือกที่จะต้องทำโฮสเทลครับ เป็นอาชีพอื่นไหม หรือว่า
อืม
ทำไมถึงตั้งใจจะมาเป็นทำเป็นที่พักโฮสเทลอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพราะอะไร
คือพี่อะทำมาหมดแล้วเนาะร้านอาหารก็ทำอืมร้านกาแฟก็ทำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พบว่าไอ้ตรงที่ความเป็นที่พักนะคะคือมันเข้ากับตัวเราด้วยที่ว่าถ้าเราถ้าเราไม่ไหวอะค่ะคือเราเราเลิกมันอยู่ในนี่เนี่ยเราก็ต้องการความสุขถูกค่ะ
อ่ะ อ๋อครับ ครับ ครับผม คือมันอยู่ด้วยตัวมันเองได้ด้วยอ๋อ
แล้วก็อยู่เลือกเอ่อที่ไม่ต้องต่อสู้มาก
ครับ
แล้วก็ที่มีความสุขกับตัวเองแล้วก็สุขภาพต้องดีด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดทำที่พักเนี่ยมันมันได้
ครับผม
service คือไม่ต้องไม่ต้องใช้เวลากับมันมากนักอะไรเงี้ยค่ะในช่วงเวลาหนึ่งอะไรเงี้ยก็แบบเช้าเย็นดูแลลูกค้าหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมาะกับตัวเองเลยเลือกทำเป็นโฮสเทลแล้วเราเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้ว
ครับผม อ
เวลาเราไปเราก็ชอบสรรหาที่พักแบบแปลกๆอะไรเงี้ยค่ะ
ืม เก็บเล็กผสมน้อยประสบการณ์ในการท่องเที่ยวมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ในการเริ่มต้นทำโฮสเทลนี้ของพี่ใหม่ทำเริ่มต้นมากี่ปีแล้วครับที่นี่
อืมที่ที่นี่น่าจะเปิดมาประมาณเจ็ดแปดปีได้แล้วนะคะ
อ๋อแสดงว่าก่อนโควิดมากๆเลยใช่ไหมครับ
อืม ก่อนโควิดแล้วค่ะใช่
อ๋อแล้วมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคอะไรไหมครับ
เรื่องเงินลงทุน
อ๋อ
ที่แล้วไม่ได้มีเงินเยอะอ่าแต่เราก็ต้อง
ครับผม
ก็ต้องใช้ความคิดเยอะหน่อยอะค่ะในการที่ทำให้มันดูดีแล้วก็ดูดูแตกต่างจากที่อื่นๆอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือปัจจัยหลักคือเรื่องของเงินลงทุนมีไม่เยอะแต่ทำยังไงให้มีไม่เยอะแล้วมันดูดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะและดูน่ามาด้วยอะไรเงี้ย
ครับผม ครับผม ก็คือพยายามคิดว่าจะเอาอะสิ่งที่มีพื้นที่มีอยู่ในพื้นถิ่น
ที่มีอยู่แล้วใช่แล้วก็มีในพื้นถิ่นด้วยเอามาใช้ประโยชน์อะไรเงี้ย
อ๋อ แต่ที่ตรงนี้เป็นที่ดั้งเดิมหรือว่าเราเป็นยังไงเป็นเช่า
เออพี่เช่าค่ะพี่เช่าเป็นเป็นเพื่อนบ้านเป็นคุณลุงข้างๆบ้านค่ะ
ก็คือเช่าเป็นระยะยาวไปเลย
ใช่ใช่แกก็ให้พี่เช่าระยะยาวก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็จากเดิมหลังนึงก็เป็นสองหลังอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
โอ้ถ้าอย่างนี้นี่ในการทำมาประมาณ เจ็ดแปด ปีอย่างนี้ต้องมีเทคนิคในการแบบบริหารหรือว่าลงทุนแน่ๆเลยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ใหม่อุบไว้ก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวไปเล่าในเบรกหน้ากันดีกว่าครับ แล้วพบกันครับ
ที่พักขนาดกระทัดรัดกลางเมืองลำพูนทั้งอบอุ่น น่ารัก ที่พอได้รู้เรื่องราวว่ากว่าจะมาเป็นทุกอย่างวันนี้มันไม่ง่ายเลยครับ ช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อครับว่านิยามของคำว่าประสบความสำเร็จของพี่ใหม่นั้นคืออะไร เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยครับ
สนับสนุนโดย
ธนาคารออมสินก้าวสู่ปีที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
พักซอฟใจ อร่อยกับไข่ตุ๋นซีพี ลองเลย
ครับพี่ใหม่โอ้โหเรามาเปลี่ยนรูปแบบในการนั่งบ้างครับเพราะว่าบรรยากาศมันดีจริงครับพี่ใหม่เนี่ยได้กลิ่นหอมๆจากต้นชมนาทด้วยนะเพราะว่าที่นี่ต้นไม้มันเยอะแล้วก็แบบมีดอกไม้อะไรที่แบบว่าปลูกเอาไว้เพื่อแบบ
อืม ครับ
ได้บรรยากาศจริงเหมือนเป็นบ้านตัวเองอ่ะแล้วก็มีลมโกรกเบาๆสบายๆนั่งคุยสบายมากเลย
ฮะ อืม
จากเบรกที่แล้วนะครับที่บอกว่าแบบในการบริหารจัดการพี่ใหม่มีการบริหารยังไงบ้างครับ
จริงๆบริหารที่พูดถึงเนี่ยคือเนื่องจากพี่เงินลงทุนน้อยมีไม่ได้เยอะแต่ว่าจะทำยังไงให้มันเกิดอาชีพได้อะไรเงี้ยอันนึงเลยมันต้องมีแนวร่วมมันต้องมีเพื่อนบ้านต้องมี
ครับ
partner ช่วยกันอะไรเงี้ยค่ะในการแบบช่วยทำงานต่างๆอะไรเงี้ยเนาะช่วยดูแลช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะใช้วิธีการแบบเนี้ยตอนช่วงแรกๆเนี่ยค่ะพี่ไม่มี host พี่ก็รับสมัคร host นะ
ครับ
บางทีมีคนมาสิงอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ แบบหกเดือนอยู่ไปเลยไม่มีค่าเช่าแต่ว่าต้องช่วยพี่รับแขกทำให้เวลาแขกมามันก็จะเปลี่ยนหน้า
<laughs> ครับ อ๋อ
host ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือเป็นการแบบอ่าถ้าเกิดคุณจะมาอยู่เราให้อยู่ฟรีไปเลยแต่ว่าคุณต้องแบบช่วยเราอ่าทำงานแลกกัน
อืม อืม ทำงานแลกกัน อืมอืม
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่ง
ใช่ใช่
แล้ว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 ปัญหาที่มีการรับ host มาแบบนี้มีปัญหาเยอะไหมครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอปัญหาเลยนะเพราะว่า host ส่วนใหญ่อยู่นานนะคะอย่าง host คนแรกเนี่ย
ครับผม
ทำกับข้าว เป็นเป็นเชฟอะค่ะ
อืม
นางก็ทำกับข้าวแบบนางจะ create สุดฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็อันนั้นก็คือที่พี่ว่าเป็นเสน่ห์ของบ้านนะ
อืม จำเป็นต้องเป็นคนในพื้นที่อยู่แล้วใช่ไหมส่วนใหญ่
เอ่อบางบางคนก็มาจากต่างพื้นที่เออแต่ว่าเขาก็มาอยู่นานๆคือพี่อะไรก็ได้นะแต่ว่าเวลาคุยกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะแบบสัมภาษณ์กันก่อนใช่แนวคิดเราไปด้วยกันได้ไหมใช่ใช่ใช่เป็นคนแบบไหนทำอาชีพอะไรมาทำอะไรยังไงยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันก่อนแล้วก็ก็ก็เลือกกันมาเป็น
อืม เรามีการสัมภาษณ์กันก่อน mindset เราตรงกันไหมอย่างเงี้ยอืม
host อันนี้คือหนึ่งวิธีการแก้ไขปัญหาของพี่นะ อืม
แน่นอนแหละคือแบบว่าพี่ใหม่ต้องมีเป้าหมายเป้าหมายในการทำงานอยู่แล้วว่าในการทำโฮสเทลอะไรแบบประมาณนี้มีเป้าหมายยังไงบ้างครับในการแบบทำต่อไป
ก็รายได้คือส่วนหนึ่งที่ต้องมีอยู่แล้วก็ยอดขายก็ต้องต้องการอะไรเงี้ยค่ะอีกอันหนึ่งก็คืออยากให้อยากให้ตรงนี้ค่ะมันเป็นเหมือนเป็นที่พูดถึงอะค่ะเวลาใครมาลำพูนต้องนึกถึง
ครับผม ครับ
PickBaan นะคะจะบอกว่าบ้านพักแบบพี่เนี่ยค่ะที่เป็นบ้านไม้แล้วอยู่ใจกลางเมืองแล้วเป็นในสไตล์โฮสเทลนี่มันไม่ค่อยมีในนี้นะ
แล้วเราวางแผนการขยับขยายพื้นที่ไหมครับแบบว่าอาจจะแบบให้มันใหญ่ขึ้นหรือว่าแบบมีที่อะไรมากขึ้นอย่างนี้ไหมครับ
ขยายคงไม่ค่ะแต่ว่าทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ก็คือก็เหมือนกับต้องปรับปรุงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะให้มันดูใหม่ขึ้นให้มันดู
อืม
เฟี้ยวฟ้าวขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันไม่งั้นมันก็จะจำเจ
คือมีความรู้สึกว่าเออสำหรับแค่นี้พอแล้ว
เราก็ พอแล้วขนาดเท่านี้พอแล้วใช่
อยู่แล้ว กำลังดีแล้ว
กำลังดีแล้วในการดูแลนะอะไรการดูแลการการเอาใจใส่อะไรเงี้ยค่ะมันแค่นี้มันพี่พี่โอเคแล้วใช่ใช่
ทั่วถึงดีมัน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 
มากกว่านี้มันจะเป็นธุรกิจการค้าเกินไปมันไม่ใช่สไตล์เรา
เกินไป
ได้รู้จักทุกคนไงที่มาที่เนี่ยคือส่วนใหญ่นะเวลาแขกที่มากลายเป็นเพื่อนไปเลยนะยังมีไลน์หากันยังกลับมาติดต่อกันยังกลับมาพักอยู่อะไรเงี้ยใช่
โทรศัพท์หาการกิ้งเดียวอะไรอย่างงี้เนาะแล้วแล้วอย่างที่บอกว่ามีท้อไหมครับอืม
ค่ะ พี่ว่ามีอยู่แล้วทุกคนนะต้องมีอยู่แล้วเออมีท้ออยู่แล้วแต่สุดท้ายมันก็ก็กลับมาคิดว่าเอามันก็คือชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
เออในการทำงานนะเนาะอืม ครับเพราะเราเลือกแล้วด้วย
มันก็ต้องเดินถูกเลือกมาแล้วเลือกมาตั้งแต่ต้นทางเลยว่าเราเลือกแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปให้สุดทางอะค่ะเออแล้วก็ตรงเนี้ยพี่ว่าของพี่มันเสถียรละมันไม่ได้ต้องปรับเปลี่ยนหมายถึงเป็นอาชีพเป็นอื่นแล้วค่ะเพราะที่พักเนี่ยมันมันคือเมืองท่องเที่ยวอะค่ะพี่ก็เชื่อว่าการท่องเที่ยวมันก็ยังเป็นรายได้หลักของบ้านเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะเออทุกคนก็ต้องเที่ยวอะเออและยิ่งช่วงหลังโควิดเนี่ยพี่พบว่าใช่เลยคือทุกคนเนี่ยออกจากบ้านคือฉันจะไปเที่ยวอะฉันจะต้องไปพักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะคือตอนนั้นช่วงนั้นจะแบบเออพอเปิดปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่ามันสถานการณ์มันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเออ
อืม ครับ ข้อคิดอะครับข้อคิดในการที่เราแบบทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจในการทำตรงนี้แบบไม่ท้อครับ
คือพี่อาจจะเป็นเพราะว่าพี่อ่ะพี่บาดเจ็บมาก่อนคือยากลำบากกว่านี้มาแล้วค่ะ
ครับ
ตรงนี้พี่ถือว่าเดี๋ยวมันก็ต้องลุกขึ้นได้อะค่ะคือคือผ่านพี่ผ่านปีสี่สิบปีต้มยำกุ้งมาหมดแล้วอะค่ะมีมาปีโควิดพี่ก็พบว่าเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปทุกอย่างมันก็ต้องดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแค่เราสู้ต่อไปอะค่ะเราก็อย่าไปท้อแท้กับมันเพราะว่ายังไงแล้วแต่เราชีวิตเราก็ยังต้องดำเนินต่อไป
ครับ
คือถ้าเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของรายได้แต่ว่าพอตอนเปลี่ยนวิถีชีวิตเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเอาความสุขมาก่อนนะคะ
อืม
คือ ทำแล้วต้องไม่เครียดมีความสุขที่ได้ทำคือเวลาเรามีความสุขปุ๊บเนี่ยสบายใจแล้วเวลาเราสื่อสารกับลูกค้าที่มาพักกับเราอ่ะเขาก็มีความสุขไปด้วยค่ะแต่ถ้าเกิดเราแบบเครียดทั้งวัน
ครับ สบายใจอืม จะรู้สึกได้
เออมันไม่ happy ที่จะมาอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราเรา
อืม
happy จากตัวเราแล้วอย่างเงี้ยค่ะเวลาเรารับลูกค้าเราคุยกับเขาเขารับสารจากเราได้
มันก็เป็นสิ่งที่อย่างหนึ่งเนาะที่หลายๆผมว่าหลายๆธุรกิจเนี่ยควรนำสิ่งสิ่งนี้เนี่ยเออไปปรับใช้กับ
อืม
ไปปรับใช้กับธุรกิจตัวเองอะแล้วมันจะได้ความสุขแล้วก็ได้ความสบายใจเข้ามาเนาะสุดท้ายนี้อยากให้พี่ใหม่ครับแบบฝากช่องทางการติดต่อสำหรับใครที่แบบสนใจจะมา
อืม
PickBaan Hostel นี้หรือว่าอีกที่หนึ่งก็คือบ้านไก่ม่วนด้วยอ่าอยู่ที่ลำพูนนี้ก็คือมีสองที่นี้
บ้านไก่ม่วนค่ะ ของพี่มีช่องทางการติดต่อคือ Facebook ค่ะเป็น Facebook เอ่อ PickBaan Hostel แล้วก็ Facebook บ้านไก่ม่วนค่ะหรือว่าจะโทรมาก็ได้ค่ะ
ที่เบอร์
ศูนย์แปดสอง สี่เก้าสาม สามแปดสามแปด
เราได้ฟังพี่ใหม่ในการอธิบายแล้วว่าเออเนี่ยเราใช้ใจในการบริการต่างๆเราใช้แบบความรู้สึกในการแบบเออสัมผัสกับผู้ที่แบบว่าเออได้เข้ามาอยู่ที่นี่แล้วปรับมาเป็นธุรกิจแล้วสิ่งที่ได้คือความสุขเป็นอันดับแรกแล้วก็สุดท้ายคือทุกคนก็สัมผัสได้แล้วมันเป็นเรื่องที่ง่ายๆเลยในการประสบความสำเร็จวันนี้ขอบคุณพี่ใหม่มากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมและหวังว่าวันนี้นะครับทุกคนจะได้นำข้อคิดดีๆนะครับไปปรับใช้กับตัวเองนะครับแล้วพบกันใหม่กับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันทุกวันเสาร์เวลา
ครับสวัสดีครับ
หกโมงครึ่งทางช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าไปดูครับว่าเราจะพาอะไรมาฝากท่านผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ โครงการที่ช่วยเพิ่มโอกาสใหม่ๆในการประกอบอาชีพ และสามารถใช้ความรู้ทักษะทางอาชีพที่ได้รับการถ่ายทอดมาใช้ประโยชน์ เป็นการสร้างอาชีพให้กับตนเองและครอบครัว ให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ และในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาชีพอะไรนั้น ตามผมมาเลยครับ และตอนนี้ครับผมอยู่ที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ช่างยิบครับ ช่างยิบสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายอายิบภักดีครับ เป็นเจ้าของร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ช่างยิบครับผม
ช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปของการประกอบอาชีพนี้หน่อยได้ไหมครับ
ผมก็มีมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วครับ เกี่ยวกับพวกซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ครับผมครับ ก็เลยได้มาเปิดร้าน แล้วก็ได้ไปรู้จักกับโครงการผ่านคุณครูที่เทคนิคแนะนำมาครับ ช่วงเปิดแรกๆครับผม ก่อนที่ว่าจะร่วมโครงการก็ลูกค้ายังน้อยอยู่ครับ พอหลังจากการเข้าร่วมเสร็จก็ได้ความรู้เพิ่มได้ลูกได้ลูกค้าเพิ่มให้คนรู้จัก
อืม
ครับ แล้วก็ได้เงินทุนมาต่อยอดต่อในอาชีพต่อครับ
และในอนาคตครับเรามีแผนต่อยอดในอนาคตกับร้านเรายังไงบ้างครับ
ก็ว่าจะขยายร้านให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับผม
อืม
พอได้มีคนมาซ่อมเยอะๆครับ
สุดท้ายนี้ครับมีอะไรอยากจะฝากถึงธนาคารออมสินบ้างไหมครับ
ผมก็ต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินที่ให้ผมมาต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพต่อไปครับขอบคุณครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพดีๆที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการของธนาคารออมสินครับและในสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการดีๆที่น่าสนใจอะไรนั้นต้องรอติดตามชมกันนะครับขอขอบคุณธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมที่สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพมีรายได้เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีครับ
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
ขอขอบคุณ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี